สวัสดีครับ ขณะนี้เราได้ยินอยู่ ในวงการธุรกิจหรือวงการการเงิน เราจะได้ยินอยู่คำว่า DeCentralized หรือการกระจายศูนย์อยู่บ่อยๆนะครับ เราจะมาดูว่าคำว่า CentraliZed กับ DeCentralized แตกต่างกันยังไงนะครับ CentraliZed CentraliZed หรือระบบรวมศูนย์ หมายถึงโครงสร้างหรือการจัดการที่มีศูนย์กลาง อำนาจอยู่ในจุดจุดเดียว โดยมีการตัดสินใจและควบคุมทั้งหมดจากศูนย์กลาง เช่นหน่วยงานเดียวหรือบุคคลคนเดียว ระบบนี้จะมีการกำกับดูแลและควบคุมทั้งหมดผ่านศูนย์กลางนั้นๆ ตัวอย่าง ระบบที่มีโครงสร้างแบบรวมศูนย์คือ หนึ่ง ก็คือสถาบันการเงินอย่างเช่นธนาคาร ธนาคารทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการทำธุรกรรมทางการเงิน และเป็นผู้ควบคุมบัญชีและข้อมูลทางการเงินของลูกค้า สอง องค์กร บริษัทหรือองค์กรที่มีโครงสร้างรวมศูนย์ จะมีการตัดสินใจจากฝ่ายบริหารส่วนกลางเช่น ซี อี โอ หรือคณะกรรมการบริหารของบริษัทนั้นๆ สาม รัฐบาล ในบางประเทศ รัฐบาลรวมศูนย์ มีการควบคุมและการบริหารจากส่วนกลางทั้งหมดไม่มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ระบบแบบรวมศูนย์มีข้อดีในเรื่องของการควบคุมและการจัดการที่เป็นระเบียบ แต่มีข้อเสียคือทำให้การตัดสินใจอาจจะล่าช้าและไม่ยืดหยุ่นมากเท่าที่ควร ข้อดี ข้อเสียของระบบรวมศูนย์ ข้อดีของระบบรวมศูนย์คือ หนึ่ง การตัดสินใจที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เมื่อการติดการตัดสินใจมาจากศูนย์กลางเพียงแห่งเดียว ทำให้การสื่อสารและการดำเนินงานสามารถทำได้รวดเร็วและเป็นระเบียบ สอง ควบคุมและกำกับดูแลง่าย เนื่องจากทุกอย่างถูกควบคุมจากจุดเดียว ทำง่ายๆต่อการกำกับดูแล ตรวจสอบและปรับปรุง สาม การสื่อสารที่ชัดเจน การสื่อสารที่มาจากศูนย์กลางเพียงแห่งเดียว ลดความเสี่ยงจากข้อมูลที่ผิดพลาด หรือถูกตีความคลาดเคลื่อน สี่ ประหยัดต้นทุน ลดความซับซ้อนในกระบวนการต่างๆ และช่วยประหยัดทรัพยากร ข้อเสียของระบบรวมศูนย์ หนึ่ง ขาดความยืดหยุ่น การตัดสินใจมาจากจุดเดียว อาจทำให้การตอบสนองต่อสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงช้า ไม่สามารถปรับตัวได้ทันเวลา สอง เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาที่จุดเดียว หากศูนย์กลางมีปัญหา เช่นระบบขัดข้อง หรือบุคลากรสำคัญไม่สามารถมาทำงานได้ จะส่งผลกระทบต่อทั้งระบบ สาม การกระจายอำนาจและความคิดสร้างสรรค์น้อยลง การรวมศูนย์ทำให้ผู้ปฏิบัติงานระดับล่างไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ ส่งผลให้การสร้างสรรค์อาจจะถูกจำกัด สี่ เพิ่มภาระงานและความกดดันในศูนย์กลาง การตัดสินใจและการควบคุมทั้งหมดที่ศูนย์กลาง ซึ่งอาจทำให้บุคลากรในศูนย์กลางต้องทำงานหนักและเกิดความกดดัน แตกต่างกับระบบ DeCentralized ระบบ DeCentralized คือ ระบบการกระจายศูนย์ หมายถึงโครงสร้างหรือการจัดการที่ไม่ได้มีอำนาจอยู่ที่จุดศูนย์กลางเดียว แต่กระจายอำนาจและการตัดสินใจไปยังหน่วยงานย่อยๆ หรือผู้ใช้งานหลายๆฝ่าย ซึ่งทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของระบบ ตัวอย่างของระบบแบบกระจายศูนย์ได้แก่ ระบบบล็อกเชน ซึ่งเป็นระบบการจัดการเป็นระบบการกระจายศูนย์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลธุรกรรม ซึ่งไม่มีหน่วยงานกลางคอยควบคุม ข้อมูลถูกเก็บไว้ในหลายๆโหนด หรือผู้ใช้งานหลายๆคนที่เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน สอง Decentralized Finance หรือหรือระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ที่เรียกว่า DeFi การเงินแบบกระจายศูนย์เป็นการทำธุรกรรมทางการเงินบนบล็อกเชน โดยไม่ผ่านธนาคารหรือสถาบันการเงินกลาง แต่ผู้ใช้งานสามารถทำธุรกรรมกันเองผ่านสัญญาอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Contract สาม องค์กรอิสระแบบกระจายศูนย์หรือที่เรียกว่า ดาว ดาวย่อมาจากคำว่า Decentralized Autonomous Organization เป็นองค์กรที่ตัดสินใจโดยผู้ถือโทเค็นทุกคนโดยไม่ผ่านการควบคุมจากคณะผู้บริหารแบบดั้งเดิม ข้อดีของระบบกระจายศูนย์คือมีความโปร่งใส เนื่องจากข้อมูลและการตัดสินใจไม่ถูกควบคุมโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง และมีความยืดหยุ่นสูงเพราะไม่ต้องรออนุมัติจากศูนย์กลาง ขณะที่ข้อเสียคืออาจจะมีความซับซ้อนในการจัดการและเสี่ยงต่อความไม่เป็นเอกภาพในบางกรณี ข้อแตกต่างระหว่าง DeCentralized กับ Centralized ข้อแตกต่างระหว่างระบบรวมศูนย์และระบบกระจายศูนย์ ในหัวข้อการควบคุมอำนาจ ระบบรวมศูนย์มีจุดศูนย์กลางในการควบคุมและตัดสิน เช่น บริษัทหรือหน่วยงานที่เป็นผู้บริหารหลัก แต่ระบบกระจายศูนย์ อำนาจ และการตัดสินใจจะถูกกระจายไปยังหลายฝ่าย ไม่มีจุดศูนย์กลางที่ชัดเจน ความโปร่งใส ระบบรวมศูนย์ ความโปร่งใสน้อยกว่า เนื่องจากการควบคุม และข้อมูลอยู่ในมือของศูนย์กลาง แต่ระบบกระจายศูนย์มีความโปร่งใสมากขึ้น เนื่องจากข้อมูลกระจายออกไป และทุกฝ่ายสามารถตรวจสอบได้ การทำงานและการตัดสินใจ ระบบรวมศูนย์ การตัดสินใจรวดเร็ว ในกรณีที่ศูนย์กลางมีอำนาจสูงสุด แต่การตอบสนองต่อปัญหาท้องถิ่นอาจจะล่าช้า ถ้าระบบกระจายศูนย์ การตัดสินใจมีความยืดหยุ่นสูง เพราะผู้ใช้งานแต่ละฝ่ายมีส่วนร่วมในกระบวนการ ความเสี่ยงจากจุดจุดเดียว ระบบรวมศูนย์เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาที่จุดเดียว เพราะเช่นระบบล่มหรือถูกโจมตี แต่ระบบกระจายศูนย์ลดความเสี่ยงจากปัญหาที่จุดเดียว เนื่องจากการทำงานกระจายอยู่ในหลายๆโหนด การจัดการและความเป็นระเบียบ ระบบรวมศูนย์ การจัดการง่ายกว่า เนื่องจากมีโครงสร้างชัดเจน ควบคุมง่ายและทำงานประสานกัน แต่ระบบกระจายศูนย์ การจัดการซับซ้อนกว่า เนื่องจากไม่มีศูนย์กลาง การตัดสินใจอาจจะไม่เป็นเอกภาพ ตัวอย่างระบบรวมศูนย์ก็จะเช่นธนาคาร รัฐบาล หรือบริษัทขนาดใหญ่ แต่ระบบกระจายศูนย์จะเน้นไปที่บริษัทที่เกี่ยวกับระบบที่ใช้บล็อกเชน DeFi องค์กรดาว นะคือ Decentralized Autonomous Organization สรุป ระบบรวมศูนย์เน้นการควบคุมจากศูนย์กลาง เพื่อความเป็นระเบียบ แต่เสี่ยงต่อปัญหาที่จุดเดียว ส่วนระบบกระจายศูนย์เน้นความโปร่งใส และกระจายอำนาจ ลดความเสี่ยงจากการล่มทั้งระบบ แต่การจัดการอาจจะซับซ้อนกว่า และต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทุกท่านชอบแบบไหน ลองพิจารณาเอานะครับ สวัสดีครับ